หน้า18ตัวอย่างที่10จงหาพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดตรงฐานสามเหลี่ยม ด้านเท่าซึ่งมีด้านยาวด้านละ20เซนติเมตรสูงเอียงยาว15เซนติเมตรขีดเส้นใต้คำว่าพื้นที่ผิวข้างอ่านดีๆพื้นที่ผิวข้าง โอ้โหข้อนี้สบายมากเรามาฝึกวาดรูปหน่อยเร็ว นะถึงแม้ว่าพี่แบงค์จะวาดรูปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอเค เส้นปากคือเป็นสามมิติ ตรงนั้นเรามองไม่เห็นนะ นี่เป็นเส้นปากนะ ปึ๊บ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  น้องครับ สีชมพูเป็นสูงเอียง สูงเอียงโจทย์ข้อนี้บอกมาว่ายาว15เซน ดังนี้ชึบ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 15เซน เช่นนี้ความยาวได้ละ20ความยาวได้20สบายมากครับน้องเดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ผิวข้าง โอเคนะพื้นที่ผิวข้างมันมี3หน้าพื้นที่ผิว ข้าง พื้นที่ผิวข้าง เอาหน้าเดียวไปคูณด้วย3เศษ1ส่วน2คูณฐานคือ20คูณสูงก็คือสูงเอียง15ใครทำไมครับไม่ระวังนี่อันตรายมากเลยข้อนี้บางคนบอกว่าเอาไปคูณ4ผิดเลย มันเป็นอะไรครับสามเหลี่ยมถูกไหมฐานสามเหลี่ยมด้านเท่าไม่ใช่คูณ4แล้วต้องคูณด้วย3คิดเลขออกมา กลายเป็น450มีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรพื้นที่ ซมจุดยกกำลังสอง ต่อไปตัวอย่างที่11พีระมิดตรงฐานสามเหลี่ยมด้านเท่ามีฐานยาวด้านละ24สันยาว20จงหาพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดขีดเส้นใต้คำว่าผิวข้าง ขีดเส้นใต้คำว่าผิวข้าง ขีดเส้นใต้คำว่าผิวข้าง ผิวข้างนะ ไม่ต้องรวมฐานนะ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยพื้นที่ฐานมันก็จะตามสูตรรูท 3a กำลัง2ส่วน4รูท 3a กำลัง2ส่วน4นั่นแหละ ตัวอย่างที่11ตัวอย่างที่11สามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่า น้อง ทันนะ สันไหนคือสันนี่ไงสัน20ความยาวแต่ด้านยาวเท่าไหร่24 24ได้นะครับเด็กเบตงวันนี้อารมณ์ดี ทำไมอารมณ์ดีวันนี้ เส้นนี้นะครับเป็นความสูงของแบหน้าหรือสูงเอียงนั่นเอง น้องๆครับตรงนี้เนี่ย เราก็ใช้อัตราส่วนพีทาโกรัสได้เลย เส้นนี้ได้จากยอดมาตั้งฉากกับฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับจะแบ่งครึ่งฐานตรงนี้ก็ครึ่งหนึ่งของ24ก็คือ12 12กับ20ชัดเจน ใช้แม่อะไร4 4 3 12 4 5 20มันก็จะเป็น3อะไรครับจุดจุด5 3 4 5แต่กี้เราใช้แม่อะไรตัดใช้แม่4 4 3 12 4 4 16 4 5 20ตรงนี้ก็จะกลายเป็น16พื้นที่ผิวข้าง เศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง อันตรายนะเด็กๆคูณอะไร คูณ3ไม่ใช่คูณ4ลองคิดเลขดูนะครับ เด็กเบตงลองคิดเลขดู เด็กเบตงลองคิดเลขดู ตัดทอนนะครับ2 1 2 2คูณ12ได้24 16คูณ12 16คูณ10มาได้160เอา160ไว้ในใจ16คูณ2ได้32 160บวก32เป็น192 192คูณ3 6 19คูณ3ได้57คำตอบคือ576มีหน่วยเป็นอะไร ตารางอะไรครับตารางเซนติเมตรหรือซมจุดยกกำลังสองอีกแล้ว หน้า20นะครับน้องๆครับนักคณิตศาสตร์นะครับนักคณิตศาสตร์ เขาได้ทดลองครับ โดยการสร้าง ปริซึม นะครับขึ้นมา นี่คือสาระสำคัญของหน้านี้นะครับน้องครับนักคณิตศาสตร์เนี่ยเขาได้สร้าง ปริซึมขึ้นมา แล้วเขาก็สร้างพีระมิดขึ้นมาอีกลูกนึงครับ โดยมีกติกาว่า พีระมิดที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีฐาน เท่ากับฐานของปริซึม และมีความสูง เท่ากับความสูงของปริซึม ฟังใหม่นะครับตอนแรกเขาสร้างปริซึมขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับเขาสร้างพีระมิดขึ้นมาต่อ โดย พื้นที่ฐานของพีระมิดเท่ากันเลย กับฐานของปริซึมเท่ากันเลย และมีความสูงเท่ากันเลย กับความสูงของปริซึมแค่นี้เขาทำไงครับเขาก็เอา พีระมิดสีชมพูเนี่ยครับเอาออกมาเอาออกมาครับแล้วเขาก็ตักน้ำครับ แล้วเขาก็เทลงไป ชืบ ปรากฏว่าพอเทครั้งที่หนึ่งครับได้แค่นี้ฮะ ได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้ เขาก็ตักอีกชึบ แล้วเทลงไปอีกครับครั้งที่สองครับสมมติได้แค่นี้ แล้วเขาก็ตักอีกครับตักอีกเป็นครั้งที่สามครับแล้วเขาก็เทลงไป ปรากฏว่าพอเทครั้งที่สามครับน้ำเต็มปริซึมเลยครับเท่านี้ จากการทดลองนี้นะครับนักคณิตศาสตร์จึงสรุปว่า ปริมาตร ของปริซึม ที่มีพื้นที่ฐาน และส่วนสูงเท่ากับพีระมิด ฟังใหม่นะครับปริมาตรของปริซึมสีดำ ที่มีพื้นที่ฐานและส่วนสูงเท่ากับพีระมิดจะมีปริมาตรเป็น3เท่าของพีระมิด จะมีปริมาตรเป็น3เท่าของพีระมิดเอาใหม่ ปริซึมที่มีพื้นที่ฐานและความสูงเท่ากับพีระมิดจะมีปริมาตรเป็น3เท่าของพีระมิดเพราะต้องใช้พีระมิดตักน้ำแล้วเทถึงกี่ครั้ง3ครั้งจึงจะเต็ม ปริซึม3เท่าของพีระมิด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  ปริซึม3เท่าของพีระมิด ครับ ครับโอเคจ้ะ3เท่าของพีระมิดน้อง พี่จะพูดใหม่ว่าพีระมิด เป็นแค่เศษ1/3ของปริซึมหมายเหตุอันนี้คือการเขียนย่อๆพีระมิดเป็น1ใน3ของปริซึมน้องๆครับ ความหมายคือพีระมิดเนี่ยที่มีพื้นที่ฐานและความสูงเท่าปริซึมจะมีปริมาตรเป็นเศษ1/3ของปริซึมแต่เนื่องจากเรารู้แล้วว่าสูตรปริซึมมีสูตรว่าไงปริมาตรของปริซึมพื้นที่ฐานคูณสูงเอาใหม่ปริมาตรปริซึมสูตรว่าไงพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ผิวของปริซึมสูตรก็คือพื้นที่ผิวข้างบวก2เท่าของพื้นที่ฐานตอนนี้สูตรเราเยอะแล้วนะ สูตรเราเยอะแล้วนะ ปริมาตรปริซึมสูตรว่าไงพื้นที่ฐานคูณสูง ถ้าถามว่าพื้นที่ผิวข้างพื้นที่ผิวของปริซึมสูตรว่าไง พื้นที่ผิวข้างบวก2เท่าของพื้นที่ฐาน จำให้แม่นนะเดี๋ยวสูตรมันจะเยอะมากเลย นะครับ ตรงนี้พีระมิดจะมีสูตรว่าอะไร เปิดหน้าต่อไปหน้าที่21นั่นแหละ ที่เขียนว่าปริมาตรของพีระมิดเท่ากับเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงจดว่า JUM JUM จำเขียนลงไป แล้วเตรียมตัวดูตัวอย่างที่1